ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทอง7-8 เดือนนะครับท้ายสูง133บวกลบครับเป็นสาวทองแรก เปิดไว้ครับ 33,000 ครับพี่น้อง งัวทองตัวที่2ครับพี่น้องอ้วนก็ตัวแรกเลยพี่น้องเอ๋ยทอง7-8 เดือนครับ7 เดือนที่เข้า8 เดือนท้ายสูง135บวกลบครับ พ่อจ่อยฮ้องไว้ 29,000 งัวทองโตที่3ครับพี่น้องทอง4 เดือนกว่าครับเจ้าร็อกกี้ครับ หนังหนาอีกแล้วพี่น้องนะครับเปิดเบาๆครับเป็นลูกที่2ในท้องครับเปิดไว้ 22,000 22,000ครับพี่น้องต่อรองได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับ บ่ายนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องมาเบิง งัวทอง3โตครับพี่น้อง อ้วนๆแบบนี้ทั้ง3โตเลยครับพี่น้องครับเอามีราคา 22,000 29,000 และก็ 33,000 ครับประกันทองทั้ง3โตครับพี่น้องอ้วนๆแบบนี้เลยครับคล้ายๆแบบนี้เลย อยู่ของงัวพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับแม่ทอง3โตประกันทองทั้ง3โตราคาส่งฟรี100 โลทุกโตครับอ่ะเดี๋ยวเบิงตัวนี้ก่อนพี่น้องตัวนี้แบบงามครับพี่น้องสาวทองแรกครับ ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทอง7-8 เดือนนะครับท้ายสูง133บวกลบครับเป็นสาวทองแรก เปิดไว้ครับ 33,000 ครับพี่น้อง ราคาห้องครับ เพิ่นอ้วนพี่น้องและก็หนังหนาพร้อมและก็หู้พร้อมครับ สูง133บวกลบครับ เป็นสาวท้องแรกครับพี่น้อง ท้อง7-8 เดือนนะครับ ประกันท้องนะครับ นี่สดดีบ่มีตำหนิอีหยังเลยครับพี่น้องสดแห้ง ขอบหูดำครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ นิสัยเชื่องแห้งเด้อครับตัวนี้ ขวัญจับจุหมองนังครับหนังหนาอ่างลึกนะครับเล็บงามกว่าเท่างามนมสีเต่าครับขวัญจับจุหมองนังครับ ตัวแรก นะครับพอดีเลี้ยงแห้งนะครับพอดีเลี้ยงแห้งตัวนี้เครื่องดำเครื่องโบดครับ ประกันทองครับขาทกขาถอนประกันให้15 มือครับส่งฟรี100 โลครับ ผู้ใดหางัวผู้ดีเลี้ยงครับซื้อให้พ่อให้แม่ เลี้ยงพี่น้องนี่บ่ผิดหวังนะครับงามผมมักนำนะครับงัวตัวแรกตัวนี้ นะครับ 33,000นะครับ เล็บก็เท่าครับประกันหนังหนาแห้งนะพี่จ้าเขาจับให้เบิ้งครับพี่น้องหูแห้งครับหู สุดๆครับหลังกว้างๆเลยนะครับ พ่อจ่อยก็ยืนอยู่ข้างผมนี่แหละ <laughs> ผมไทยเพิ่นเฮ็ดหม่องไทยดีก็เลยบ่ต้องจับนะครับเดี๋ยวพี่จ้าจับให้เบิ้ง33,000พี่น้อง นะครับ สดสุดๆเลยพี่น้อง บ่มีตำหนิเอียงนะครับเบิ้งฟังนี่เด้อ เพศดำนะครับหลังเพิ่น นี่ครับเพศดำสนิทนะครับ นมสีเต่าครับสาวทองแหลกนะครับ พ่วงหางดำตรวจท้องโดยอัลตราซาวด์ครับพี่น้องตรวจแล้วเดี๋ยวพี่จ้า ปินอีกฝั่งหนึ่งให้เบิ้ง ไปลูกไป ปินไป ครับเบิ้งฟัง นี่ครับผมมีหมองแต้มหมองยังครับพี่น้องสดๆหนังหนาๆทั้งสี่นะครับ ตัวแรกครับสาวท้องแรก7-8 เดือนครับท้องประกันท้องครับ ห้อง33ครับ งามบ่พี่น้องอนาคตก็สิใหญ่ขึ้นอีกหลายนะครับพี่น้องนี่คือสาวทองแรกครับหนาโหนกงามเป็นบรามันลูกผสมนะครับ จมูกเขาบ่สีประแวงผุดพ่อจ่อย เตรียมมาง่วงมาให้จ่าไทยนะครับ มีอยู่3ตัวมือนี่ หรือท่านใดอยากแพ็กก็ยินดีครับพี่น้องค่าไกลๆอยากบ่คุ้มค่ารถกับไปน้ำกัน3ตัวเลยก็ได้ครับ ราคาน่าเลี้ยงทุกโต เอา มักถึกใจกระโทษมากครับ นี่ นะครับปะจูงออกพ่อจ่อยบัดนี้ก็ให้เบิ้งท่ายางสักหน่อยนะครับ หูอ่ะจูงมันหุ่นก็ได้ หูพี่น้องหูแห้ง <laughs> อ่ะนี่ครับต่อไปเบิ้งโตที่2เลยครับพี่น้องบัดนี้ครับ งัวทองโตที่2ครับพี่น้องอ้วนก็โตแรกเลยพี่น้องเอ๋ยทอง7 ถึง 8 เดือนครับ7 เดือนที่เข้า8 เดือนท้ายสูง135บวกลบครับ พ่อจ่อยฮ้องไว้ 29,000 ครับพี่น้อง นะครับ29,000นะครับหันหน้ามาลูก หนังแบบหนาพี่น้องเอ๋ยหนาแห้ง นะครับเคยมีลูกกัน1โตครับตัวที่2ในท้องครับประกันท้องสมโตมานะครับตัวแรกกับสมโตมาคือกันนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ลึกดี หนาดีนะครับ สูง135บวกลบครับ เอาผู้ใดมักงัวสไตล์อ้วนๆนะครับขึ้นไปนอนทั้งเครื่องนี่ได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะครับพูน นะครับหนังหนาแห้ง นะครับ ห้องเศร้าเก่า ประกันทองครับขาทุกขาทอนประกันให้15 มือครับ เป็นลูก2ในท้องครับ นี่โอ้ยหนังควันจับจมองนะครับท้องใหญ่แล้ว เล็บกระเท่าปกติครับหมอว่า8 เดือน พ่อจ่อยกระบอก7 ถึง 8 เดือนครับ7 เดือนเข้า8 เดือนเพศดำแดง นะครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่านุ่มงามงามเด้อพี่น้อง งอลูกแรกนะครับเด้อลูก2ในท้อง นี่ครับหน้าตาน้องเพิ่นบ่ส้นบ่ยังนะครับกินเก่งสุดๆจมูกนะครับบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวง โอ้ยเนื้อหนัง โพดนะครับนุ่มแบบงาม นี่ครับนุ่มลูก2ในท้องชัดเจนนะครับ อันหนาพี่ลูก ปาดหนัง อ่ะพี่น้องเบิ่งหนังเพิ่น หนาบ่ นะครับบ่ส้นนะครับงอหู นะครับตัวนี้เข้ากล้องลูกตัวนั้น 22,000 ครับ ตัวนั้น 22,000 พี่น้อง <laughs> หนาตึบตัวนั้นกันเลย อ่ะเบิ่งครับนี่เบิ่งจมูกเพิ่นนะครับนี่เด้อ อ่ะชัดๆ ห้องซอกเก่า นะครับ ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้ซอกเก่านะครับ เป็นงัวทองไก่คอดแล้วก็เพิ่นอ้วนนะครับ อ้วนแห้ง นะครับงัวแบบนี้ออกลูกมาลูกก็อ้วนไปน้ำมกไปน้ำครับพี่น้องเลี้ยงง่ายเลี้ยงโตดีครับออกลูกมาได้ 2-3 เดือนนะครับลูกอ้วนแม่ก็ผสมต่อเนื่องจากเพิ่นสมบูรณ์ครับเอาเลี้ยงไปบ่ผิดหวังครับพี่น้อง นะครับเล็บกว่าเท่าปกติครับค่าทุกข์ค่าทอนประกันให้สมโตมากครับพี่น้องสมปลามันมา หันหน้ามาเนี่ยลูก <laughs> ไอ อันนี้หันมาพอเบิ่งไหนแล้ว นะครับหันหน้าลูกมานี่บ่ มาหันมา หู้พี่น้อง นะครับ สนใจกระโทรมาครับพี่น้อง นมสีเต่านะหันมาแล้วนี่ หน้าตาน้องเพิ่นบอแลนส้นบ่ยังนะครับ เรื่องกินนี่เป็นไง นะครับเล่มเก่งกินเก่ง เอานะครับเพศดำแดงครับ29,000เด้อหลังกว้างๆครับไปน้องๆมัน มาถึกใจกระโทษมาครับค่าทกค่าท้อนประกันให้15 มื้อนะครับ ส่งฟรี100 โลนะครับ ไปน้ำกันกระเจหลายร้อยโลดอกพี่น้องเลย3 โตก็สิบ่300 โลพุ่นบ่ นะครับเป็นตัวที่2ปะจุง ผ่านที่เก่าละ นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งทายางครับพี่น้อง นะครับเบิ้งทายางจังหน่อย บนก็ได้พ่อจ่อยอ่ะ เบิ้งฝั่งขวาพอดี เอาเบียงมานะครับ หาหมุนโป้ยตัน อ่ะนี่ครับพี่น้องโอ้อ้วนแห้ง29,000ห้อง นะครับ ต่อไปเบิ่งราคาเบาๆนะครับถึกๆบัดนี้ ตัวนั้นก็หนังหนาเต็มเพื่อกันนะครับ3ตัวนี่นาเลี้ยงหมดเลย งัวทองโตที่3ครับพี่น้องทอง4 เดือนกว่ากับเจ้าร็อกกี้ครับ หนังหนาอีกแล้วพี่น้อง นะครับเปิดเบาๆครับเป็นลูกที่2ในทองครับเปิดไป22,000 22,000ครับพี่น้องต่อรองได้ครับ โอ้หนังหนาแห้งพี่น้องเห็นบ่ผมบอกเลยอ้วนทุกโตมือนี่สูง123บวกลบครับพี่น้องนะครับเป็นงัวไทยกลางเขานี่ล่ะหนังแบบหนาและก็สดพร้อมนะครับ ทองกับเจ้าร็อกกี้ครับ วันที่ผสมครับวันที่16 กันยานะครับ66กำหนดคลอด25 มิถุนายน67ครับมีใบมีหลอดครับหลอดอยู่ด้านล่าง ตรวจท้องแล้วนะครับมีคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับเจ้าล็อกกี้ นะครับ นี่พอพันนี่ครับ ห้อง 22,000 ท้องและก็สดนะครับเพศดำพ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับ ลูกสองในท้องครับ แมงวันกวนเพิ่นเหลือบกวนเพิ่นพี่น้องเอ๋ย อ่ะเบิ่งครับเบิ่งความสดเพิ่นจมูกดำว่าฉีกบ่แบงคลิปหูดำ สีแดงงามหนังหนาดีครับ นิสัยเสื่องคือกันนะครับเสื่องปาดเหลือบกวนอ่ะเล็บกระเท่าปกติครับนุ่มสีเต่า นะครับ นี่ 22,000นี่คืองัวทองครับพี่น้องผู้ดีเลี้ยงเลยครับ ส่งฟรี100 โลครับอะไรไงนะครับงัวตัวนี้เอาเบิ้งนะครับลำตัวยาว นะครับแล้วก็เพศดำนะครับเครื่องโบด พ่วงหางดำครับขาทกขาถอนประกันให้ครับ ทองประกันให้ครับตรวจทองเรียบร้อยครับ โดยอัลตราซาวด์ หนังหนาแห้ง <laughs> หนังหนาแห้งแล้วเอาลูกไปเพิ่นละถ่ายม่นๆพี่น้องเบิ้ง นะครับถ่ายม่นๆคำว่าตรวจทองกับว่ามันเนาะพี่น้องบ้านเท่าเอิญอันนี้พ่อจ่อยตรวจทองให้เบิดเด้อพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงครับมื้อนี้คัดสรรมาเพิ่นว่า ห่วย กว่าสิได้มาพี่น้องเอ้ยเก็บมาเป็นเดือนเลยครับ3ตัวนี่เลี้ยงทาพี่น้องเอา 22,000นะครับราคาห้องต่อรองได้ครับ ทอง 4-5 เดือนนะครับ4 เดือนกว่า เครื่องโบดนะครับนมสีเต่าบ่มีติงครับ เล็บกระเท่าปกติครับ ท้องเขาเจ้าล็อกกี้นะครับ ค่าพี่น้องนะครับอยากเลี้ยงงัวเบิ่มใหม่3โตนี่เป็นทางเลือกครับ ค่าเดี๋ยวไปน้ำกันก็แห้งยินดีครับพี่น้องนะครับบ่มีค่ารถค่าลาเพิ่ม นะครับ ตั้งคอกเลย3ตัวนี้อ้วนๆทั้งสี่นะครับซื้อ3ได้6ไปเลย พิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับมากตัวใดโทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับ ที่ลงเพจมาแรงนะครับลง YouTube มืออื่นเสาร์ครับวันที่27นะครับ เพจก็จะลงวันที่26นะครับมาแรงลงให้ มากระโทรมาเลยนะครับเด้อ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับ ทองล็อกกี้4 เดือนกว่า 22,000ไปจูงยายเลยพ่อจ่อย แล้วละครับ ครบแล้ว3ตัวนะครับเสียเอาคนลำ นะครับย่างให้เบิ้งสักหน่อยนะครับสดดีพี่น้อง3ตัวนี้ นะครับโอ้อ้วนไร สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ